สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำขอที่คนมักจะขอให้ผมทำ ต้องบอกว่าใครบอกว่าทำได้นี่ต้องบอกว่าโกหกเลย <laughs> ไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้พี่กับคำขอนี้เนี่ยนะ คำขอนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นคนบอกเองและ ให้คำตอบเองไม่มีใครให้คำตอบคุณได้คำขอนั้นคืออะไรคำขอนั้นคือ ช่วยจัดโปรอินเทอร์เน็ตให้หน่อยสิดูโปรอินเทอร์เน็ตซิมรายปีให้หน่อยสิว่าซิมไหนดี ไม่มีใครบอกได้ไม่มีใครบอกได้ทำไมถึงบอกไม่ได้มันมีอยู่2เหตุผลที่ทำให้คนอื่นจัดโปรอินเทอร์เน็ตแบบนี้อะไรให้คุณไม่ได้เลยไม่มีทางโปรอินเทอร์เน็ตไม่มีใครจัดให้คุณได้นอกจากตัวคุณเองเพราะว่าอย่างแรกที่คุณจะต้องรู้มันมี2อย่างนะ2อย่างที่คุณต้องรู้อย่างแรก ก็คือคุณใช้อินเทอร์เน็ตเดือนละกี่กิกอันนี้เนี่ยนะพี่นะพี่รู้คนเดียวไม่มีใครรู้กับพี่หรอกทำไมอ่ะ เพราะมันอยู่ในมือถือพี่เข้าใจเปล่า <laughs> มันอยู่ในมือถือพี่อ่ะพี่ก็ไปดูในตั้งค่าไปดูเกี่ยวกับการเชื่อมต่อไปดูปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตของพี่ในแต่ละเดือนน่ะบางยี่ห้อเขาจะมีให้พี่ได้ดูได้ย้อนหลังประมาณสักเดือน2เดือนบางยี่ห้อให้ดูได้ยาวๆอันนี้มันแล้วแต่แบรนด์ที่พี่ใจนะ เข้าไปดูได้ คุณก็จะเห็นภาพตัวเองดูย้อนไปหลายๆเดือนถ้าในเครื่องโทรศัพท์มือถือคุณมันย้อนได้ไม่เยอะ อาจจะต้องสังเกตกันทุกๆเดือนเลยสังเกตว่าเดือนนี้ใช้เท่าไหร่เดือนนี้ใช้เท่าไหร่เพราะมันย้อนได้ไม่หลายเดือนใช่ไหมคุณก็อาจจะจดบันทึกไว้เดือนนี้ใช้เยอะใช้น้อยอะไรเงี้ยก็ถัวเฉลี่ยไม่ต้องถัวหรอกเดือนไหนใช้เยอะที่สุด เราจะได้รู้ว่า เราใช้อินเทอร์เน็ตเดือนละกี่กิกมันจะมีประโยชน์อะไร พี่ซิมอินเทอร์เน็ตรายปีนะ มันจะมี ปริมาณอินเทอร์เน็ตให้อ่ะแต่ละซิมนะไม่เท่ากันถ้าคุณใช้น้อยคุณก็จ่ายน้อยคุณใช้เยอะคุณก็จ่ายเยอะ ถ้าจะให้ประหยัดคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะก็ได้ถ้าคุณใช้น้อยนะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่มีใครบอกคุณได้บอกกับคุณนะบอกตัวเองได้ คนเดียวบางคนบอกโอ้งั้นก็ซื้อไม่อั้นไปเลยหมดเรื่องหมดราว งั้นก็กลับมาอีกที่เงื่อนไขหนึ่งพี่อันนี้ก็ไม่มีใครบอกคุณได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตแถวบ้านคุณนะยี่ห้ออะไรดีที่สุดไม่มีใครบอกได้ใครจะบอกคุณผมเหรอผมจะไม่รู้ได้ยังไงคุณอยู่ไหน พูดก็พูดเถอะ ผมเคยไปอยู่ต่างจังหวัดนะ ชื่อไหมอยู่บ้านเนี่ยนะ ใกล้ๆกันน่ะ ถัดออกไป สัก100 เมตรเนี่ย สัญญาณนี่คนละเรื่องละอย่างจุดที่ผมอยู่เนี่ย AIS ดีพอถัดออกไปปั๊บของ True ดี <laughs> เข้าใจเปล่า มันไม่มีใครตอบได้ ขนาดแถวบ้านกันเองนะ จะให้ชัวร์หน่อยต้องอยู่ติดกันนะนะว่าติดกันเลยว่าเขาใช้ยี่ห้ออะไรใช้ดีไหมสัญญาณดีไหมไปดูขีดสัญญาณเขามันเต็มไหมอินเทอร์เน็ตที่ใช้มันลื่นไหลดีไหมหรือว่ามันหมุนติ้วติ้วติ้วค้างตลอดเลยน่ารำคาญก็ไม่ควรใช้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น สัญญาณอินเทอร์เน็ตแถวบ้านคุณยี่ห้ออะไรดีคุณจะต้องรู้คุณจะต้องหาเข้าใจไหมหาจากไหนหาจากคนใกล้ๆเอาใกล้ๆบ้านนะอย่าถัดไปไกล <laughs> อย่าถัดไปไกล เพราะสัญญาณมันจะอยู่ในโซนๆแบบใกล้ๆแถวๆบ้านเราอ่ะแล้วสักไม่เกินสัก50 เมตรนี่จะดีมากเลยเพราะว่า ถ้าอยู่ในแถวบ้านเราระยะ50 เมตรนี่สัญญาณน่าจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่อ่ะเอานะ <laughs> ถ้าจะไม่หนีโอ้ถ้าหนีนี่กุ้มใจเลยผมจะบอกให้นะเพราะฉะนั้นหาคำตอบตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้ว่าคุณเหมาะกับยี่ห้อไหนเพราะมันเป็นสารตั้งต้นนะไอเหมาะกับยี่ห้อไหนเนี่ยทำไมอ่ะ บางยี่ห้อเขามีโปรอินเทอร์เน็ตที่แบบ ต้องทำใจหน่อย <laughs> ต้องทำใจหน่อยเช่นอะไรเช่นสีเขียว AIS อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยเขา ไม่อั้นนี่ไม่เห็นแฮะไม่เห็นแฮะเห็นแต่อั้นเนี่ยนะจำกัดปริมาณเพราะฉะนั้นก็จะต้องกลับมาดูตัวเราเองก็ชั่งใจเหมือนกันว่า เราจะเอาประมาณไหนล่ะ เรามาดูลักษณะการใช้งานเราถ้าคิดว่าโอ้เราใช้เยอะไปเราก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นใช้ ถ้ามันมีแต่สัญญาณสีเขียวพี่ทำไง พี่ต้องทำใจเลยแล้วก็คิดหาเลยว่ายี่ทำยังไงกับชีวิตนะอันนี้ก็ต้องอันนี้เป็นคำตอบเพราะฉะนั้นพี่ต้องไปหาคำตอบตรงนี้มาก่อนไม่มีใครจัดโปรให้พี่ได้หรอก แล้วค่อยหาจากคำตอบที่พี่ได้ว่าหนึ่ง คุณใช้อินเทอร์เน็ตเดือนละกี่กิกสอง สัญญาณแถวบ้านคุณนะยี่ห้ออะไรดีคุณชอบยี่ห้ออะไรรู้ว่าสัญญาณที่บ้านคุณใช้อะไรยี่ห้ออะไรดีที่สุดบางคนบอกว่ามันดีทุกยี่ห้อโอ้โหพี่จะมีวาสนาขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ผมไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอมันไม่ดีที่สุดทุกยี่ห้อแถวบ้านหรอกจริงๆผมเคยอยู่ที่ไหนที่ไหนผมทดสอบดูก็ จะมีสักค่ายหนึ่งอะที่เด่นขึ้นมากว่าชาวบ้านชาวเมืองก็ค่ายอื่นมันก็ drop ลงไปเป็นรองอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหาคำตอบตรงนี้ได้แล้วพี่จะหาโปรอินเทอร์เน็ตได้แล้วหรือจะให้ผมช่วยหาก็ได้แต่ว่าคุณต้องบอกก่อนสิ ชอบยี่ห้อไหนเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะดีที่สุดก็ยี่ห้อนี้แหละนะแล้วก็อินเทอร์เน็ตที่ใช้อ่ะเดือนละกี่กิก พอถามตอบถามมีข้อมูลอย่างนี้มาโอเคค่อยจะบอกได้หน่อยว่าคุณจะใช้อะไรเข้าใจไหม อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของคนไม่จะเรียกคำถามก็ไม่ได้เป็นคำขอจะอธิบายก็ก้ายาวๆบอกไม่ถูกดูคลิปเอาก็แล้วกันน่าจะเข้าใจนะพี่นะแล้วคลิปต่อไปจะพยายาม ดูซิว่าตรงนี้มันมีโปรอินเทอร์เน็ตอยากจะลองเอามานำเสนอดูพี่ก็ไปลองเลือกเอาก็แล้วกันโอเคไหมเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ